บริษัท All Smart International จำกัดนะคะภายใต้การบริหารงานโดยดร.อัครวิทย์นะคะประธานกรรมการผู้จัดการบริหารและคุณประทีปนะคะรองประธานกรรมการผู้จัดการบริหารและเจ้าของ Project Dragon ทีมบอดี้การ์ด Thailand นะคะจัดพิธีลงนามความร่วมมือ MOU กับสุดยอดผู้นำ 5 ภาคนะคะภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand เพื่อเชิดชูเกียรติและพัฒนาศักยภาพผู้นำจากทุกภาคส่วนนะคะด้วยเป้าหมายสำคัญ 4 ประการคือบ่มเพาะผู้นำแห่งอนาคตเสริมสร้างพลังผสานความสำเร็จเปลี่ยนมุมมองสร้างวิสัยทัศน์ใหม่และประเมินศักยภาพเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีดร.พัชรินทร์นะคะประธานที่ปรึกษาบริษัท All Smart International จำกัดพร้อมด้วยผู้นำ 5 ภาคนะคะนำโดยคุณนุชนาถประธานกลุ่มภาคเหนือ คุณนิยมนะคะประธานกลุ่มภาคอีสานคุณศิริรัตน์นะคะประธานกลุ่มภาคกลางคุณกิติพจน์นะคะประธานกลุ่มทีมฝั่งอ่าวไทยและคุณสานิตนะคะประธานกลุ่มทีมฝั่งอันดามันเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมดร.อัครวิทย์รอบรู้นะครับคือประธานกรรมการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมประทีป ล้อบุญมีนะครับผมครับตำแหน่งนะฮะรองประธานกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดครับ
ครับผมวันนี้นะครับที่เราจัดงานนะครับคือเรามีการจัดงานอบรมผู้นำสุดยอดผู้นำของทุกภาคนะครับที่จะมาเป็นประธานเพื่อจะขับเคลื่อนงานตามกรอบของ 10 นโยบายของเรานะครับภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ครับผมการดำเนินงานของเรานะครับเราจะขับเคลื่อน ทั้ง 3 รูปแบบครับผมทั้ง 3 กลุ่มครับ 1. All Smart Member Card 2. Business Owner 3. Investor Development เพื่อจะขับเคลื่อน การพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบาย 10 นโยบายทั่วประเทศครับทั้งภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือครับผม
ครับผมกิติพจน์ ปานุ่มครับ ประธานฝั่งอ่าวไทยครับ
ครับผมสานิตสายขวัญเป็นประธานภาคใต้ฝั่งอันดามันครับ
ค่ะนิยมกุลาชัยค่ะประธานภาคอีสานค่ะ
ค่ะดิฉันศิริรัตน์ใจหาญค่ะประธานทางภาคกลางค่ะ
นุชนาถ วงศ์กกแก้วค่ะประธาน ทีมภาคเหนือค่ะ
ครับผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากครับเพราะว่า All Smart ก็คือ จะ กระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ SME รากหญ้า แล้วก็ ทั้ง 4 ภาคไม่ว่าจะเป็นสินค้า เข้าสู่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เข้าสู่ระดับสากลและเข้าสู่ระดับโลกครับ
หลังจากที่ได้ฟังแล้วก็ได้เข้าใจ ในระบบแล้วนะครับ ก็ดีใจว่า เป็นกลุ่มธุรกิจที่ใช้สังคมนำหน้าก็คือช่วยเหลือสังคมก่อนแล้วธุรกิจตามหลัง นั่นหมายถึงว่าลงไปช้อนรากหญ้าช่วย SME หรือกลุ่มผู้ประกอบการรายเล็กขึ้นมาเข้ามาในระบบ แล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ต่อยอดไปถึงระดับชาติระดับโลกครับ
ได้รู้แนวทางการทำงานของ All Smart แล้วก็แผนงาน ซึ่งเป็นธุรกิจอีกแนวหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสนะคะ แล้วก็รู้ว่ามีหลายหลายอย่างที่จะขับเคลื่อนในโซนของภาคอีสานก็จะมีเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน แล้วก็สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ ก็จะเป็นการยกระดับ สินค้าชุมชน แล้วก็เพิ่ม ไอ้ศักยภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะ
ค่ะ ก็ได้เข้าใจค่ะ ถึงระบบการจัดการการวางแผน ในการนำ ทรัพยากรและสินค้าของท้องถิ่นนะคะของชาวบ้านแต่ละภูมิภาคอะค่ะเข้ามาช่วยในการผลักดันและพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะ คือเราจึงมองว่าโครงการนี้อสมาร์ทสามารถจัดสร้างขึ้นได้จริงค่ะ
ก็คือจากที่เข้ามานะคะก็คือได้รับรู้ถึงตัวโปรเจกต์ของโครงการนะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะต่อยอดให้กับ ทุกชุมชนในเมืองไทยรวมถึงชุมชนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เราก็มาเข้าร่วมในโครงการเพื่อที่จะผลักดันให้กับคนที่ยังไม่เคยได้รับรู้ว่าอ๋อมันมีสิ่งนี้อยู่นะ มันสามารถจะทำตรงนี้ได้ ตรงนี้น่าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเอามาเข้าในโครงการเพื่อที่พัฒนาสังคมให้เขาสามารถที่จะ ยืนได้ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นประธานและเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ผมขอส่งต่อเรื่องราวดีๆ แบบนี้นะครับ ให้กับประชาชนและหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนที่ยังไม่ได้เข้าร่วม และ นักลงทุนที่มีแนวคิดหรือว่ามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของพวกเราทั้งหมดนะครับ เราในฐานะโครงการที่เราจัดตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ขึ้นมา เราหวังว่าเราอยากจะสร้างเศรษฐกิจ จากรากหญ้า หรือว่าจากต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำและเราคาดหวังว่าประชาชนชาวไทยทั้งหมด 95%หรือเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศได้เล็งเห็นถึงความหมายและก็ความสำคัญ หลังจากนี้ หากท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วมหรือว่ามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ www.allsmart.int.com ครับผม
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage ของทางบริษัทได้เลยนะคะ